ทัพเจ้าตากได้มีการลาดตระเวนตามแผนงาน ก็เมื่อไปถึงจุดที่เกิดเหตุ ก็เจอบุคคลต้องสงสัยนะครับ แบกเป้มาแล้วก็แสดงตนให้หยุด เพื่อจะทำการตรวจค้นก็มีการใช้อาวุธไม่ทราบขนาดไม่ทราบชนิด มายังที่เจ้าหน้าที่ชุดของเรา เราก็ได้ดำเนินการปกป้องกันตัว แล้วก็มีการปะทะอยู่ประมาณ 5 นาที เมื่อเหตุการณ์สงบ ก็ได้ควบคุมพื้นที่แล้วก็ให้หน่วยชุดปฏิบัติการของหน่วย การทำงานนี่ผมอยากให้เป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างทหารตำรวจและพลเรือนนะครับ
ครับ ทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจครับบริเวณบ้านป่าซางงามตำบลแบกกระสอบครับไว้บนบ่าครับแล้วเดินลัดเลาะตามภูมิประเทศครับผ่านบริเวณท่าข้ามบ้านป่าซางงาม 4ครับ
นี่เดี๋ยวถุงมือมีไหม
ครับต้น
สีเหลืองนี่มันต่างกัน ลองแกะดูได้ไหม
มันใช้ใส่
นี่เลย
อันนี้มันเป็นชาใบชาซอง
ชาซองชา
ลองแกะตัวนี้อีกอันหนึ่งไหมลองแกะทั้งสามอันเลย เพราะว่าจะได้รู้นี่นะครับ ดูตัวถุงด้วยว่าถุงไม่เป็นไร ดูตัวถุงด้วยว่าตัวถุงเนี่ย มันเปียกน้ำไหมนะ มันมาตามน้ำ
ตามน้ำมา
อันนี้ก็มีตามน้ำติด GPS ก็มีเป็นไปได้
นี่แบกนายจะถ่ายรูปให้ไม่ใช่อะไรอสก็แบก
ถ้าฝนตกแล้วเข้ามาเละเลยเรา
ออกไปนอกเลย
เอาออกไปนอกอยู่ไปแถลงที่โต๊ะ
ก็ดูจากความถี่ของกองเนี่ยเหมือนแบบเป็นกลุ่ม
มีอยู่นะ
ปัญหาโลกแตก
อ่ะไป
การให้ผลนะครับไอชุดตรวจนี้สามารถตรวจได้3ตัวยานะครับ ก็คือเฮโรอีนฝิ่นมอร์ฟีนนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นยาบ้ากับไอซ์ที่เป็นตระกูลเมทแอมเฟตามีนแล้วก็ยาอีบีบให้แตกนะครับ การออกฤทธิ์ก็จะค่อยๆเป็นสีส้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวยาหลักเป็นเมทแอมเฟตามีน
ขอบคุณทุกส่วนนะครับ ตามอยู่ในสมองมาตลอด ฉะนั้นทุกอย่างก็ทำงานร่วมกันผมว่าประสิทธิภาพนำไปสู่ประสิทธิผลมันจะดีมาก เดี๋ยวคุยกับ นะครับพี่กุ๋ยเลย ของสถานการณ์ การปฏิบัตินะครับก็เมื่อวันที่ 6 ก็ทางกองร้อยฐานม้าที่ 3 หน่วยเฉพาะกิจ ทัพเจ้าตากได้มีการลาดตระเวนตามแผนงาน ก็เมื่อไปถึงจุดที่เกิดเหตุ ก็ เจอบุคคลต้องสงสัยนะครับแบกเป้มาแล้วก็ แสดงตน ให้หยุด เพื่อจะทำการตรวจค้นก็ มีการใช้อาวุธ ไม่ทราบขนาดไม่ทราบชนิด มายังที่เจ้าหน้าที่ชุดของเรา เราก็ได้ดำเนินการ ป้องกันตัวแล้วก็มีการปะทะอยู่ประมาณ 5 นาที เมื่อเหตุการณ์สงบ ก็ได้ควบคุมพื้นที่แล้วก็ให้หน่วยชุดปฏิบัติการของหน่วยเนี่ยเพิ่มอีก2ชุดมาควบคุมพื้นที่แล้วก็ระวังป้องกัน พอตอนเช้าก็ได้ทำการพิสูจน์ทราบ ก็พบกระสอบที่เห็นตามจอภาพนะครับก็คือ19กระสอบก็รวม245เป็นยาไอซ์ยาเสพติดประเภท1 245 กิโลกรัม ก็เห็นตามจอภาพนะครับ ซึ่งหน่วยก็ได้รายงานไปยังหน่วยเหนือแล้วก็รายงานไปยังที่ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายต่อไป สำหรับการทำงานในครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมือจาก ฝ่ายตำรวจแล้วก็ฝ่ายพลเรือนรวมถึงท่านนายอำเภอ แล้วก็ส่วนข้าราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เห็นตามจอภาพนะครับ เราทำงานก็มีการประสานงานกัน สกัดกั้น ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นถนนหลักหรือช่องทางตามธรรมชาติต่างๆ ซึ่งทางผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็ทางแม่ทัพภาคที่ 3ก็ให้ดำเนินการตามแผน สกัดกั้น และก็ปราบปรามยาเสพติด แล้วก็การปฏิบัติก็คือมีการเน้นย้ำที่จะต้องมีการเข้มงวดแล้วก็ลาดตระเวนเพิ่มมากขึ้นซึ่งทางกองกำลังผาเมืองก็จะดำเนินการ ในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปขอขอบคุณมากครับ